เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เทศบาลสามแผนกประถมศึกษา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เรื่องแผ่นห้ามเลือดจากสารสกัดใบสาบเสือใบฝรั่ง หนูชื่อเด็กหญิงภักจีราหมอกงาม
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์เลิศดวงมณี หนูชื่อเด็กหญิงณกุลมุสิจรัสรัตน์
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะเด็กในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น เมื่อเด็กๆวิ่งเล่นหกล้ม มักเกิดบาดแผลถลอก ผิวหนังเสียดสีกับพื้นที่ขรุขระ แผลอาจถูกขีดข่วนถูกถู จะเป็นแผลที่ตื้นแค่ชั้นผิวหนังชั้นนอก และมีเลือดไหลซึมออกมาเรื่อยๆ เมื่อเกิดบาดแผล เรามักใช้พืชสมุนไพรที่หาได้ทั่วไป เช่น ใบสาบเสือ ใบฝรั่ง สามารถห้ามเลือดสมานแผลรักษาแผลสด และเป็นยาฆ่าเชื้อได้ โดยนำใบสมาขยี้หรือโขลกให้ละเอียด แล้วพอกไปที่แผลสดทันที เนื่องจากเป็นส่วนประกอบของสารน้ำมันหอมระเหย ยูพาทอน คูมาริน โพลีแซคคาไรด์ และไกลโคโปรตีน สารสำคัญเหล่านี้จะไปออกฤทธิ์ที่ผนังเส้นเลือด ทำให้เส้นเลือดหดตัว และยังมีฤทธิ์ไปกระตุ้นทำให้เลือดเลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้น ทำให้สามารถห้ามเลือดได้ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย มีฤทธิ์ในการสมานแผล จากสมบัติดังกล่าวนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย เช่น แผ่นเจลสมานแผล ที่สมานบาดแผลได้เป็นอย่างดี ซึ่งน่าจะนำซึ่งน่าจะนำพืชกลุ่มนี้มาใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์สำหรับห้ามเลือด รักษาแผลสดสมานแผล ป้องกันการเกิดแผลเป็น และถูกสุขลักษณะ ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อ ทางคณะผู้จัดทำโครงงาน จึงมีความสนใจศึกษาสรรพคุณเปรียบเทียบการออกฤทธิ์ต่อการแข็งตัวของเลือด จากพืชสมุนไพรทั้งสองชนิดได้แก่ ใบสาบเสือใบฝรั่ง จึงได้นำมาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์แผ่นห้ามเลือด บาดแผลถลอก แผลถูกขีดข่วน ถูกถูหรือถูกขูด ถูกของมีคม ถูกกระแทก หรืออาจเกิดจากอุบัติเหตุอื่น ๆ ที่ทำให้เนื้อเยื่อฉีกขาด ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งยังเป็นทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสมุนไพรอีกด้วย วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบการออกฤทธิ์ต่อการแข็งตัวของเลือด จากสารสกัดพืชทั้งสองชนิดได้แก่ ใบสาบเสือใบฝรั่ง สอง เพื่อผลิตแผ่นห้ามเลือดที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสาบเสือใบฝรั่ง ระยะเวลาในการดำเนินงาน สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบแปด มิถุนายน สมมติฐานของการทดลองพืชสมุนไพรทั้งสองชนิดได้แก่ ใบสาบเสือใบฝรั่ง มีฤทธิ์ที่ช่วยในการกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดได้ ตัวแปรของการศึกษา ตัวแปรต้น การใช้ผลิตภัณฑ์แผ่นห้ามเลือด ที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสาบเสือใบฝรั่ง ตัวแปรตาม การการออกฤทธิ์ของสารสกัดใบสาบเสือใบฝรั่ง ตัวแปรควบคุม ปริมาณของสารสกัดใบสาบเสือใบฝรั่ง
ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตด้านเนื้อหา การทดลองนี้เป็นการทดลองเกี่ยวกับการออกฤทธิ์ต่อการแข็งตัวของเลือด จากสารสกัดใบสาบแสวใบฝรั่ง ขอบเขตด้านระยะเวลาในเดือนพฤษภาคม ศึกษาปัญหา รวบรวมเอกสาร ออกแบบและสร้างชิ้นงาน เตรียมผลิตภัณฑ์เจลสมานแผลที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสาบแสวใบฝรั่ง ในเดือนมิถุนายน รายงานผลการทดลอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง บีกเกอร์ แท่งแก้วคนสาร ขวดลูกชมพู่ กรวยกรองแก้ว กระดาษกรอง จานเพาะเชื้อ หลอดดูดสาร โกร่งดูดสาร กระบอกตวงสารสกัดพืชสองชนิด เจลาติน เอทานอล ผ้าขาวบาง ตะเกียงแอลกอฮอล์ มีดคัตเตอร์ แว่นขยาย เครื่องชั่ง นาฬิกาจับเวลา ตัวอย่างเลือด วิธีการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่ง การทดสอบและเปรียบเทียบฤทธิ์เบื้องต้นต่อการแข็งตัวของเลือดจากสารสกัด